สวัสดีครับสามารถนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะครับ นี่นะครับ ชุมชนสุเหร่าดารุณามานนะครับ ครับ ที่เป็น มัสยิดในพื้นที่กับที่ดินที่เรา เปิดขายนะครับ ภายในโครงการสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับซอยสุวินทวงศ์เก้าสิบหกหนองจอกกรุงเทพนะครับ ครับ วันนี้เราจะ มอบ เงินสมทบทุนอาหารกลางวันเด็ก ในชุมชนนะครับครับ สนุกกันใหญ่เลยนะครับ ครับ ครับรอ รอสักครู่นะครับ เพื่อสานฝันนะครับใน ใน อุดมการณ์ของเราที่ตั้งไว้นะครับ แบ่งปันฝันน้องนะครับ ครับขอบคุณครับ